สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมนะคะมาทำข้าวโพดคั่วหรือป๊อบคอร์นด้วยกันนะคะ ซึ่งสูตรวันนี้นะคะจะเป็นสูตรหวานค่ะหนึ่งจะใช้น้ำอ้อยในการเป็นน้ำเชื่อม ราดบนข้าวโพดป๊อบคอร์นของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบส่วนที่1ก่อนนะคะ ส่วนที่ใช้สำหรับการทอดค่ะ ก็จะมีข้าวโพด เนย น้ำมันพืชค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่เนยกับน้ำมันพืช คนให้เนยละลายในกระทะดีก่อนค่ะ เมื่อเนยละลายดีแล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ ช่วงแรกๆคนนิดนึงค่ะ เมื่อข้าวโพดเริ่ม แตกตัวนะคะ ก็ให้นำฝากระทะมาปิดค่ะ แล้วก็คอยเขย่า หนึ่งจะใช้ไฟกลางๆในการคั่วข้าวโพดนะคะ เพราะว่า ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปค่ะ ข้าวโพดจะไหม้ได้นะคะ ส่วนการเขย่าก็จะช่วยให้ข้าวโพดของเรานะคะ ไม่ติดก้นกระทะ แตกทั่วกันสม่ำเสมอค่ะ เราจะรอจนกระทั่งเสียงของข้าวโพดนะคะ เริ่มเงียบค่ะท่านผู้ชม แล้วเราค่อยๆเปิดดูค่ะ ตอนนี้ในกระทะเสียงเริ่มเงียบแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆเปิดดูนะคะ สิ่งที่เราพบก็คือ จากเม็ดข้าวโพดดิบก็กลายเป็นป๊อปคอร์นสีสวยน่ารับประทานมากค่ะ ป๊อปคอร์นของเราจะไม่ติดกระทะนะคะท่านผู้ชม เป็นเพราะว่าเราใช้การเขย่าช่วยเขาในช่วงที่ ป๊อปคอร์นของเราแตกอะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ ไฟที่ใช้ไม่ได้แรงเกินรวมถึงความหนาของกระทะด้วยค่ะ ถ้าไม่มีกระทะ เทฟลอนหนาๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้หม้อหรือกระทะอื่นก็ได้ค่ะ แต่เราก็ใส่ปริมาณน้อยลง แล้วก็ คอยช่วยเขาเขย่านะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะนำป๊อปคอร์นของเราค่ะ มาพักไว้ในถาดก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวหนึ่งไปเตรียมการทำน้ำหวานสำหรับราดป๊อปคอร์นค่ะ เพราะว่าป๊อปคอร์นที่จะทำวันนี้คือรสหวานค่ะท่านผู้ชม วัตถุดิบในการทำ น้ำหวานสำหรับการราดนะคะ ก็จะมี น้ำอ้อยค่ะ น้ำเปล่า เกลือป่น หนึ่งจะใช้3อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม น้ำอ้อยก็เป็นน้ำอ้อยที่เราซื้อมาจากตลาดทั่วไปนะคะ เราก็จะหักน้ำอ้อยนะคะ จาก อันกลมๆให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึง เพื่อง่ายต่อการละลายค่ะท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกนะคะ หนึ่งก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำอ้อย เกลือป่น คนให้เข้ากันนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำอ้อยละลายค่ะท่านผู้ชม ในช่วงแรกๆนะคะ น้ำอ้อยที่เราเคี่ยวค่ะ ก็จะเป็นน้ำเหลวๆก่อนนะคะ ซึ่งเราจะต้องรอให้น้ำอ้อยเริ่มจับตัวค่ะ เวลาที่เราคนนะคะ จะจับความรู้สึกได้ค่ะ ถ้ายังเบามืออยู่นะคะ ก็คือน้ำอ้อยยังไม่เหนียวพอนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการเทสก็ได้ค่ะ โดยการนำน้ำอ้อยที่อยู่ในกระทะนะคะ มาหยดลงในน้ำค่ะ ถ้าหยดแล้วยังไม่จับตัวเป็นก้อนก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม เราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ สีน้ำอ้อยจากสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ความหนักมือในการคนนะคะ ก็จับความรู้สึกได้ว่าเริ่มหนืดแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะเทสอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าได้หรือยังนะคะ ผลการเทสการทดสอบของหนึ่งนะคะ ก็คือนำน้ำหวานของเราไปหยดในน้ำแล้วก็จับตัวเป็นก้อนค่ะท่านผู้ชม ซึ่งถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนึ่งก็ปิดแก๊สแล้วก็เตรียมนำไปราดบนข้าวโพดค่ะ การราดน้ำหวานนะคะ ก็ต้องราดในขณะที่น้ำหวานของเรากำลังร้อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรารอให้เขาเย็นตัวค่ะ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อน ไม่สามารถนำมาคลุกเคล้ากับข้าวโพดได้นะคะ ตอนนี้น้ำหวานของหนึ่งนะคะ เริ่มเทลงไปบนข้าวโพด เราก็เทกระจายกระจายแบบนี้ค่ะ เมื่อเทน้ำหวานหมดแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ทัพพีหรือตะหลิวนะคะ มาคนให้เขาเข้ากันค่ะ ผสมคลุกเคล้าน้ำหวานให้เข้ากับข้าวโพดแบบนี้ค่ะ ช่วงแรกๆที่น้ำหวานสัมผัสกับข้าวโพดนะคะ ก็จะมีความเหนียวๆหนึบๆค่ะ เราคนให้เข้ากันดี รอสักครู่นะคะ ข้าวโพดของเราก็จะแห้งดูดซับความหวาน ข้าวโพดก็จะกรอบน่ารับประทานค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราคนเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ถือว่าเป็นขนมหรือของทานเล่นที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ แต่ได้ความอร่อยแบบสดใหม่ค่ะ ป๊อปคอร์นสูตรหวานนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูป๊อปคอร์นหรือข้าวโพดคั่วสูตรหวานนะคะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ